โอ้ยน้องน้องเอ้ยค่อยก็สมมาเนื้อ อันว่าสมมาฟ้าสมมาทางดาวหมู่คนเนื้อน้องเอ้ย
เสียงมันดี
แม่นแล้วไอ้บ่แคนเลย
ค่อยก็สมมาสาวคนเนื้อ สมมาทางบ้านคนเนื้อ
สุพร
สมมาพวกบรรดาพี่น้องอันบ่ได้นั่งสมก่อนเนื้อน้องเอ้ย โอ้ยน้องน้องเอ้ยน้อง ไอ้ได้มาเห็นหน้านางเอ้ย
กี่รู้แล้ว
บ่ทันจ้าก็เป็นห่วงซะแล้ว น้องเอ้ย
คัดเชือกกับพอแล้ว
เลี้ยวเห็นดวง นอดอกไม้ กะนางลาจึงแม่นงามนอน้องเอ้ย
ทางเพชรบุญยง
อย่าลืมเด้อน้องเมียจะน้อยเด้อเท่ากับเมียโต
โอ้ยน้อน้องเอ้ย อายยังหยับเข้าใกล้เด ยันแต่ซึกเศร้าลาเศร้าคำนางเด
ตั้ง
อายยังหยับเข้าหาเดน้อ ยันมาลายนางเฮา ซะแล้ว
โอ้ผมลองฟังแน่ผมนี่เนาะ
ยันแต่สู้ของน้อง มาคืดข้าวังฝันสายได้ น้องเอ้ย
บอกกับผมมาเชียงให้ หมู่ก็หมู่วานี่มามาเลย
โอ้ยน้อน้องเอ้ยน้อง ให้น้องหยับมาไกลได้แม่ มาน้องจับมือเบื้องซ้ายพอให้เป็นนักยานะแม่ น้องเอ้ย
ว่าเราเลยเนาะ
เธอน้องหยับมาไกลได้แม่ นางเอ้ยมาจับมือเบื้องขวาพอเป็นยาดีเมยนะแม่ หยับเข้ามาใกล้ไกล พอเฮออายอุ่นใจนะแม่ น้องเอ้ย
โอ้บ่แคนมันเลยเชื่อมาเฮิงนะ
โอ้ยน้องน้องเอ้ย
อีกได้บอกแคนก็ได้
ไอ้นี่เลี้ยวเห็นหน้าเห็นหน้า เด มาคือหน้าเพื่อนสาวไหมแท้น้อนางเอ้ย บาดว่าหยับก็เข้าน้อยหนึ่ง ปัดหนาเหือเพื่อนแต่โดนก็เหลือเจอ Bounxay xai ลำเดน้อ น้องเอ้ย
โอ้ยใจต่างเลยเนาะ
อ้าวญาติไม่เราเรื่องอะไรไหม มือ
เอา ลำลางไหม
นี่
อันมาความลำมาฮอดนี้ หมอแคนบ่เป็นเนื้อแล้วสุมาเอ้ย หอยศิลาเมื่อบ้านก็เนื้อเฮือนสานาลูกอ่อนก็เนื้อ ลามาลูกและเต่าล้านน้อยถ้าอยู่เฮือนคนใด น้องเอ้ยจบไอ้หุ่นใส่
โอ้คักคักคัก
หมอแคนบ่เอ้ย
ข้างใน
เหลียวเห็นดวงดอกไม้ จีนางลาจีแม่นงามน้อน้องเอ้ย
ไรเอ้ยอะไร
โอ้ยน้อน้องเอ้ยน้อง
อะไร
อ้ายนี่คงคอยท่านางไว้กุกสีดาจนว่ากองน้อนางเอ้ย
ปิงขึ้นน่ะ
กุกดอกทองจนหนึ่งบ่เห็นน้องย่างมาน้อน้องเอ้ย
คือค่อยบอกทำนี้นั่นแหละ
โอ้ยน้อน้องเอ้ยลา กันว่าจริงคือว่า
กินก็เย็นมาทางหมด
ไอ้นี่มีเมียเจ๊กไอ้ก็นำเมื่อไรได้ นางเอ้ย ขันมาไอ้นี่มีเมียไทยนาสายก็นำเมื่อห่างได้นางเอ้ย ไอ้สิป้าป้อยห่างมาเอาน้องผู้นั่งลำได้ น้องเอ้ย โอ้ยน้องน้องเอ้ยลา อยากปรารถนาหอยเด้นางเอ้ยน้ำหอยคู่บัดยางหน้านางเอ้ย ไอ้นี่นาอยากปรารถนาญาตินำกะนำน้องผู้โหมโพดี น้องเอ้ย
กินก็
โอ้ยน้องน้องเอ้ยลา ขันแม่นมืออื่นเศร้า ขันว่าจริงคือน้องเว้าหน้านางเอ้ย
อยากกินนะมันเสีย
สองคนเฮานี่นาละเอ้ยไปตาบาดร่วมคันเนื้อนางเน ขันแม่นมืออื่นเศร้า ขันว่าจริงคือนางเว้าสองคนเฮาพยาตนำห่วมถ้วยได้เนื้อนางเอ้ย
กินได้ไหม
เฮาไปอธิษฐานไว้ เพื่อว่าในศาสนาให้เป็นคู่ผัวเมียได้เนื้อน้องเอ้ย
ม้วนเลยป้าบุญยงเอ้ยโอ้
โอ้ยน้อน้องเอ้ยลา อ้ายบ่ได้น้องสัตว์นี่ยังไม่ห่วมสัตว์ข้างใดสาวหมอลำเอ้ย
สาวซัดข้างก็
บ่ได้นางสัตว์กลางนั้นนา ยังไม่เอานางสัตว์ลาได้ เลย
ขออนุญาตในยันหุ่นใหญ่นี่ก็ได้เนาะมันก็อยากกะยะ
บ่ได้น้องน้อยหรือบ่ได้น้องแท้แท้ตัดสาดเบาเมียสะเด้อน้องเอ้ย
นี่มันผู้ออกผู้ออก
โอ้ยน้อน้องเอ้ยลาอ้ายเป็นคนเลี้ยงเราแล้วได้กินสุราเมาก็ตามสร้างน้อนางเอ้ย
เมื่อแรกนั้นเมียมาบัวรวยนะ เมื่อเมียมาบัวรวยรถตัวเต้ ใจน้องเลย
แขนบ่ได้น้องแท้แท้บ่เอาซ้ำซ้ำเมีย
ค่อยกับมักแต่ค่อยไหน
เนื้อได้
เมียมาเมาในบัวรวยมาเลี้ยงมันชื่นใจ้
น้องเอ ย
โอ้ย เอ๊ะเด้อเอ๊ะค่อย
โอ้ยน้อ น้องเอ้ยลา อ้ายยินมากเดือดสุขเครื่องน้ำละเอ้ยกั้งกองทนีหาได้นางเอ้ย ขันบักกากินแล้ว นกแซวจิงหูน้อนางเอ้ย
ลงเล่น
น้องแม่นสู้เพื่อนแล้วอายจึงได้มาเห็นก็กำเป็นสายแล้วน้องเอ
กินมันเบิดแต่แม่กินเบิดแต่ยังเมาใส่มัน
้ ย
เสี่ยวเลยเสี่ยวดอก
โอ้ย น้อน้องเอ้ยยานแต่น้องมาตัวให้อายลม
เขาไปก้านโคกไปก้านหัวนอนนะห้องโอ๊กโอ๊กโอ๊กมันเฮ็ดเมียมันอยู่บักเนี่ยโอ้ผีบ้า
น้อนางเอ้ย สินำแป้นไม้ยมดอกใด
นี่นะ
น้องเอ้ย
เพราะเรามูเนาะเป็นน้องกันละเป็นน้องเป็นเซี่ยวเอาไปก้านโคก
ยันแต่นางนั้นนา
เอาไปก้านมันเนี่ย ห้องไปนอนอยู่หน้ามุกนางมันน่ะ ไปไหม
มาตัวให้สายจุ่มแล้วสินำหัวไม่ดูดอกบ่นางเอ
แต่ว่าเป็นพ่อนะบุญยงนะโอ้คุณเมียโอ้มันเอ็ดโอ๊กโอ๊กคุณก้านโคกคุณเอ็ดโอ๊กโอ๊กคุณจะมาเหรอ
้ย ตัวเฮืออายห้างสู่มาแล้วฮอดบ่เอาก็เต็มที่สายแล้ว น้องเอ้ย
ม้วนเด้อ
โอ้ยน้อน้องเอ้ยน้อง ยานแต่บุญอายนี้ละเอ้ยบ่ได้เคยขี่สางเห็นเงาก็ยันยำมอนางเอ
คนนี้มาแต่แค่เขามากินฮอตสุกกลางยังมากินเหล้ากันน่ะ
้ย บุญบ่เคยดำนำปะโลขึ้นยันตำคอนก็แม่นสายนี่บ่ น้องเอ้ย
ขนม
โอ้ยน้อท่านเอ้ยความลำมาฮอดนี้ขอจุกก่อนไว้ก่อนเน้อท่านเอ้ย ขอจุกก่อนไว้ตอนนี้สิเมื่อหน้าจึงคอยฟังเน้อน้องเอ้ย